สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า เธอคือใครที่ลากฉันไปเล่มที่สอง ห้างสรรพสินค้าจิตใจเมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณคงมีโอกาสได้จัดระเบียบจิตใจเป็นหลายรูปแบบด้วยกัน คนที่มีจิตใจที่เป็นระเบียบและดีงามจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความภาคภูมิใจได้ ไม่ว่าจะมีการติติงอะไรก็ตามค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณออกซูพาร์ค คุณออกซูพาร์คเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญโลกด้านจิตใจนะคะ และยังเป็นผู้แก้ปัญหาเยาวชนโดยใช้โลกแห่งจิตใจที่ค้นพบในพระคัมภีร์ค่ะและเป็นผู้เขียนหนังสือซีรีส์ชุด My Book Series หรือว่าเล่มที่ทุกคนกำลังจะได้ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ไอ้คำว่าห้างสรรพสินค้าจิตใจมันคืออะไรนะคะ อย่างในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า Heart Store นะคะ หรือก็คือเหมือนการที่เราเข็นรถเข็นเข้าไปใน เอ่อ ห้างที่มีสินค้า ทั่วไป เช่น Lotus Big C อะไรแบบนี้นะคะ คือเราเข้าไปซื้อสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเนี้ยก็คือเป็นสินค้าที่เราจะเข้าไปซื้อเพื่อที่จะทำให้จิตใจเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ถามว่าเราจะเข้าไปซื้อสินค้าอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเนี่ยคือ Supervise ควบคุม อย่างที่สองคือ Tree ต้นไม้จิตใจ อย่างที่สามคือ Oral กำจัดเสียงสู่ความตาย อย่างที่สี่คือ Resuffering ไหลเวียนทุกข์ และอย่างสุดท้ายคือ Empower เชื่อในพลังค่ะสินค้าชิ้นแรกนะคะ คือ Supervise ควบคุม หมายถึงว่าไม่ว่าจะเกิดความคิดอะไรไปในทางบวกหรือลบนะคะ จำไว้เสมอว่าต้องควบคุมจิตใจให้อยู่ในแดนบวกเสมอค่ะ ถ้าเราคิดบวก เราจะพบสู่ทางสว่าง จะทำให้จิตใจเรามีความสดใสและความสุข แต่หากเราคิดลบ มันก็จะนำ เราไปสู่ทางมืดและจิตใจเราก็จะพังพินาศตามการที่เราคิดนะคะคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะทำได้ยากเหมือนกันนะ ถ้าพูดจริงๆอะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ ถ้ามันเกิดเรื่องที่มันร้ายแรงมากๆ ร้ายแรงจริงๆอะ บางทีจิตใจเรามันก็ไม่ สามารถคิดบวกได้นะคะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะขัดแย้งนิดนึงอะ มันอาจจะเป็นในเรื่องที่มันสามารถคิด บวกได้ที่มันไม่ร้ายแรงมาก แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากจริงๆ เช่นเสียคนรักของเราไป หรืออะไรตายอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่สามารถจะคิดบวกนะตอนนั้นได้อะ เพราะฉะนั้นมินคิดว่าข้อเนี้ยน่าจะนำไปใช้ในกรณีที่ แค่บางกรณีเท่านั้นที่เราสามารถคิดบวกได้นะคะ สินค้าชิ้นที่สองค่ะ คือ tree ต้นไม้จิตใจนะคะ คือจิตใจคนเราอะค่ะ มันก็เหมือนท้องทุ่งหญ้านะคะ คือถ้า หญ้าต้นนั้นเนี่ยมีความกล้ามีความมั่นใจเชื่อว่าทุกอย่างดีนะคะหญ้าหญ้าพวกนั้นน่ะก็คือ จะเป็นในลักษณะของการตั้งตรงนะคะไม่ห่อเหี่ยว ยิ้มแย้ม แต่ถ้าหญ้าพวกนั้นน่ะมีความกลัวสับสนสิ้นหวังนะคะก็จะเหี่ยวไปแล้วก็อาจจะตายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้จิตใจเป็นแบบไหน ก็ให้หว่านเมล็ดแบบนั้นค่ะคือถ้าเราอยากให้จิตใจเราดีนะคะเราก็ เติมสิ่งดีๆเข้าไปคิดดีๆเข้าไปประมาณนี้นะคะสินค้าชิ้นที่สามค่ะ Oral กำจัดเสียงสู่ความตายความคิดทุกอย่างในใจเรานะคะไม่ใช่ของเราทั้งหมด สุขเลือกได้ค่ะการที่เรามีวังวนคิดลบในใจนะคะก็จะทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยวพอห่อเหี่ยวปุ๊บมันก็ทำให้เราหม่นหมองไปนะคะมันก็เหมือนเป็นพลังที่มันต่อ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 กันมาค่ะถ้าเราคิดลบนะคะ เราก็จะไม่มีพลังในการทำอะไรและพอเราไม่มีพลังในการทำอะไรเราก็จะไม่ทำอะไรเลยเราก็จะอยู่เฉยๆนะคะ อันนี้มันก็ คือง่ายๆเลยคือคอนเซปต์คือให้เราเริ่มจากความคิดนั่นเองค่ะถ้า คิดดีนะคะมันก็จะนำไปสู่การดำเนินชีวิตที่ดีสินค้าชิ้นที่สี่ค่ะ Resuffering ไหลเวียนทุกข์นะคะการที่เราพูดตามที่ใจคิดกับคนรอบข้างไม่ว่าเวลาสุขหรือทุกข์นั่นเองค่ะคือให้เราตรงไปตรงมากับความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะมิ้นมีโอกาสได้อ่านหนังสืออันนี้มิ้นเพิ่งซื้อมาใหม่เล่มนึงนะคะชื่อว่า Toxic Positivity นะคะ คือหลักๆเลยเนี่ยเขาไม่ให้คิดบวกในเรื่องที่มันไม่ควรจะคิดบวกที่มิ้นบอกไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะไปกดอารมณ์เวลาที่เราทุกข์อะค่ะเช่นถ้าเราทุกข์ก็บอกว่าเราทุกข์ไม่ควรจะเสแสร้งยิ้มหรือว่าทำเป็นมีความสุขนะคะเพราะว่าการที่เราไปกดอารมณ์อะมันจะยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยแย่กว่าเดิมนะคะจิตใจเราแย่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกอะไรอยู่อะค่ะก็ให้ปล่อยออกมาเลยร้องไห้ก็ร้องไห้ไม่ต้องไปอย่าร้องนะไม่ได้ร้องก็คือร้องค่ะเสียใจก็คือเสียใจคือให้เรายอมรับว่าตอนนี้เรามีอารมณ์แบบนี้แล้วมันจะดีกว่าต่อการจัดการกับอารมณ์และจิตใจของเรานะคะและสินค้าชิ้นสุดท้ายค่ะคือ empower เชื่อมั่นในพลังนะคะ ชีวิตเปี่ยมสุขได้มาจากการเรียนรู้โลกแห่งจิตใจค่ะถ้าเราหัวเราะคุยเสียงดังเราก็จะมีความสุขนะคะในทางกลับกันถ้าเรานอนไม่หลับซึมเศร้าเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์นะคะ เชื่อมั่นในพลังเนี่ยก็คือให้เชื่อมั่นในพลังแห่งการทำอะไรที่ ดีต่อตัวเองนะคะเชื่อมั่นว่า คือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ดีค่ะ ทั้งกายทั้งใจนะคะ ดูแลให้ตัวเองมีความสุข ดูแลให้สุขภาพแข็งแรง แล้วมันจะส่งผลต่อภาพรวมทั้งหมดของร่างกายนั่นเองค่ะ ขอจบไปด้วยคำคมของผู้แต่งคุณออกซูพาร์คนะคะ เขาบอกว่าผมอยากเปิดห้างสรรพสินค้าจิตใจให้ได้ ผมจะค่อยๆแนะนำใจดีๆทีละอย่าง และบอกว่าถ้ามีจิตใจแบบนี้นะครับ จะทำให้รักกันครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ แล้วพบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย